สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Race Truck สำหรับฉบับนี้เราจะพาไปพบกับเจ้า D-Max ตัวแรง D-Max สี่ เจ เค Turbo ปาก สี่สี่ แนวหลังถนน เริ่มที่ภายนอกเลยนะครับ ด้านหน้าตามกระแสด้วยหัวคาร์บอนจากทางอากานะ ส่วนด้านข้างนั้นทำการติดสติกเกอร์ของทางอู่สำหรับเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เป็นรหัส สี่ เจ เค สองพันห้าร้อย ซีซี เพิ่มออปชั่นด้วยเทอร์โบปาก สี่สี่ ท่ออินเตอร์ไทเทเนียมจาก เอช พี ดี ท่อไอเสียจากมอเจริญ รวมไปถึงกล่องจาก Pro Speed รุ่น Project ทู บวก Flex ล้อที่เลือกใช้เป็นล้อเวลขอบ สิบแปด รัดด้วยยางเวสเลสสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ชื่นชอบก็สามารถติดตามได้ในนิตยสาร Race Truck นะครับ และในฉบับต่อๆไปด้วยนะครับ รับรองว่าทางทีมงานจะหารถเจ๋งๆแบบนี้ มาให้ชมอีกเช่นเคย